สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว SMP Gridknight และ Goldburn หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับได้รีวิว Dynazenon ไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาถึงคิวของ Gridknight และ Goldburn กันบ้างนะฮะ ซึ่ง art หน้ากล่องเนี่ยก็ทำมาสวยมากเลยนะครับ จะเป็นรูปของ Gridknight ยืนอยู่พร้อมกับ Goldburn ด้านหลังนะฮะ แล้วก็หน้าครึ่งหนึ่งของ Kaiser Gridknight ซึ่งก็อย่างที่ได้บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือสามารถเอากล่องของ Dynazenon กับ Gridknight เนี่ยมาต่อกันได้แบบนี้ ดูกี่ทีก็รู้สึกว่าเท่มากเลยนะครับสำหรับ art หน้ากล่องของ 2 ตัวนี้สำหรับด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของ Gridknight ที่ยืนอยู่บนหลังของ Dynarex นะฮะ แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษของ Gridknight และ Dynarex ส่วนด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีบอกกิมมิคคร่าวๆนะครับว่าตัว Gridknight และ Goldburn เนี่ยสามารถเอามารวมกันเป็น Gridburn Knight ได้ และตัว Goldburn เนี่ยก็สามารถแปลงร่างเป็นโหมดโล่ได้ แล้วก็สามารถเอา Dyna Soldier มาแปลงร่างเป็น Dynamic Cannon ให้ Gridknight ถือได้นะครับ และที่สำคัญก็คือสามารถรวมร่างกับ Dynazenon กลายเป็น Kaiser Gridknight ได้นั่นเองนะฮะ ส่วนด้านข้างกล่องข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของ Kaiser Gridknight พร้อมกับชื่อภาษาอังกฤษของ Kaiser Gridknight ส่วนด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีชื่อเรื่องภาษาอังกฤษ SSSS Dynazenon สำหรับแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปแกะดูแผงข้างในกันคร่าวๆนะครับว่าจะเป็นยังไง เมื่อแกะออกมาจากกล่องเราก็จะมีแผงอยู่ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ถือว่ามีปริมาณไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคร่าวๆกันทีละแผงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลำตัวแล้วก็กรอบหัวเข่ากับเกราะไหล่ของ Gridknight นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาจะลงสีแดงมาให้เรียบร้อยแล้วบางจุดแบบนี้นะฮะ แล้วนี่ก็จะเป็นในส่วนของขาที่เขาก็ลงสีเงินมาให้แล้วแบบนี้นะครับ ค่อนข้างโอเคเลย แล้วนี่ก็จะเป็นในส่วน part หัวของ Gridknight นะครับ ซึ่งก็ลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น part หมวกเกราะของ Kaiser Gridknight นะครับเขาก็ลงสีทองมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้ แล้วนี่ก็จะเป็นในส่วนสีทองของ Goldburn นะครับ ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะฮะ ไม่ได้ดูเหมือนเทียนมากเท่าไหร่ แล้วก็บางจุดเนี่ยเขาก็จะลงมาเป็นสีทอง metallic แบบนี้นะฮะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นเขาของหมวกเกราะ Kaiser Gridknight แล้วนี่ก็จะเป็นในส่วนของ effect part ผ้าคลุมกับ Kaiser Knight Circular นะฮะ ส่วนของสติกเกอร์ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ มีปริมาณไม่ค่อยเยอะนะฮะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นรายละเอียดยิบย่อยของ Gridknight นะฮะสำหรับแผงคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมนี่ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับจุดขยับกันนะครับ มาเริ่มดูที่ส่วนหัวนะครับ สีเงินที่ใบหน้าแล้วก็สีแดงที่ดวงตาเขาลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ รวมทั้งลายสีแดงที่กรอบด้านบนหัวนี่ก็ลงสีมาให้เรียบร้อยแล้ว มองจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เขาก็แยกสีมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีจุดไหนเป็นสติกเกอร์เลย ส่วนจุดขยับก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงหัวไหล่ก็จะเป็น butterfly นะครับ สามารถงอมาข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงได้ 360 แล้วก็ยกแขนขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ part เกาะไหล่ก็จะยกขึ้นได้แบบนี้ ส่วนช่วงต้นแขนก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 ข้อศอกก็จะเป็น single joint งอได้ถึงขนาดนี้ ที่ part เกราะแขนนี่เขาก็ลงสีเงินมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างโอเคเลย ส่วนข้อมือก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 ส่วนช่วงลำตัวนี่เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างน่าเสียดายนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าทรงเนี่ยมันจะดูตันมากเลย และที่สำคัญก็คือมีหลายจุดที่เป็นสติกเกอร์นะครับ อย่างสีเงินตรงคอนี่ แล้วก็สีแดง 2 จุดนี้ ลายสีเงินที่หน้าท้องทั้งหมดนี่เป็นสติกเกอร์หมดเลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับเขาก็ทำ detail ออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าไม่มีแยกสีหรือว่ามีสติกเกอร์มาให้แปะเลยนะฮะ ส่วนจุดขยับช่วงลำตัวก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 เอียงซ้ายเอียงขวาได้ แล้วก้มได้ถึงขนาดนี้ เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนต้นขาก็จะยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 หัวเข่าก็จะเป็น single joint นะครับ สามารถงอได้ถึงขนาดนี้ สีแดงที่กรอบหัวเข่าแล้วก็สีเงินตรงน่องเนี่ยลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนข้อเท้าก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 เอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ ยกลงได้ถึงขนาดนี้ และในส่วนปลายเท้าก็จะขยับไม่ได้นะฮะ ส่วนที่ใต้เท้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้มี detail อะไร ถัดมาในส่วนของโกเบิร์นนะครับ มาเริ่มดูที่ส่วนหัวที่ดวงตาเนี่ยเขาลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ค่อนข้างใช้ได้เลย จะติดนิดนึงก็คือสีทองของโกเบิร์นในลาย SMP ที่มันก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ อีกนิดเดียวนี่ก็จะกลายเป็นเทียนแล้วนะฮะ ซึ่งก็จะมีกิมมิคสามารถอ้าปากได้แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นจุดที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือ SMP เนี่ยทำจุดขยับช่วงคอของโกเบิร์นมาด้วยนะครับ จะทำมาเป็น ball joint แบ่งเป็นปล้องๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้ขยับได้ค่อนข้างจะอิสระ ซึ่งทั้งโมเดลอยและ DX เนี่ยไม่มีลายไหนทำจุดขยับช่วงคอของโกเบิร์นมาเลยนะครับ นี่ก็เลยจะเป็นจุดที่ SMP จะเหนือกว่าทั้งสองลายนั้นนะฮะ ช่วงลำตัวไปจนถึงขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนขานี่ก็จะมีจุดขยับอยู่ตรงต้นขานะครับ จะเป็น ball joint สามารถขยับขึ้นลง พับเข้าพับออกได้ค่อนข้างจะอิสระ และในส่วนกรงเล็บก็จะงอขึ้นงอลงได้แบบนี้นะครับ และเมื่อมองจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลายสีม่วงทั้งหมดเนี่ยเป็นสติกเกอร์หมดเลยนะครับ จุดที่เขาลงสีมาให้แล้วจะมีแค่ part สีทองตรงกลางนี่อย่างเดียวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่าถ้าเกิดว่าตัวโกเบิร์นเนี่ยเป็นทองแบบนี้ก็น่าจะโอเคกว่านะฮะ ส่วนปีกก็จะเป็นบานพับนะครับ สามารถขยับขึ้นขยับลงได้แบบนี้ และช่วงของปีกด้านนอกนี่ก็จะยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ ส่วนที่หางนี่ก็จะมีจุดขยับอยู่ตรงโคนหางกับตรงกลางนะครับ ก็จะสามารถยกขึ้นได้แบบนี้ เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับกริดไนท์นี่ก็จะตัวเกือบเท่ากันดั้มเลยนะครับ จะสูงอยู่ที่ประมาณช่วงคอของกันดั้ม แล้วโกเบิร์นนี่ก็จะสูงอยู่ที่ประมาณเอวของกันดั้ม เทียบกับ SMP Dynazenon ก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ ในเรื่องของขนาดเนี่ยทั้งกริดไนท์และโกเบิร์นก็จะตัวค่อนข้างเล็กเลยนะครับกริดไนท์ก็จะสูงที่ประมาณต้นขาของไดนาเซนอนเอง ส่วนโกเบิร์นนี่จะสูงอยู่ที่ประมาณหัวเข่านะครับ สเกลนี่ก็จะไม่สามารถเอามาเล่นเป็นฉากที่ร่วมต่อสู้กันเหมือนในหนังได้นะครับ รวมร่างได้อย่างเดียว เทียบกับฟิกมากริดไนท์ดูก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ SMP ก็จะตัวค่อนข้างเล็กกว่านะครับ จะสูงที่ประมาณหน้าอกของฟิกมาแล้วทรงของ SMP เนี่ยก็จะดูตันๆกว่านะครับ แต่ว่าฟิกมานี่ก็จะเพรียวกว่า เทียบขนาดกับกริดไนท์ที่อยู่ในลายโมเดลอยและ DX ดูก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของขนาดเนี่ย DX จะใหญ่ที่สุดนะครับ รองลงมาก็เป็น SMP แล้วตัวที่เล็กสุดก็จะเป็นโมเดลอยนะครับ ในเรื่องของทรงเนี่ยผมชอบทรงของ DX มากกว่านะครับ เพราะว่าจะดูค่อนข้างสมส่วนของ SMP จะดูตันๆ หัวใหญ่ๆนะครับ ส่วนโมเดลอยเนี่ยพอมาเทียบแบบนี้แล้วก็จะรู้สึกว่ามันผอมเกินไปหน่อยนะครับ ลองเทียบขนาดกับโกเบิร์นในลายโมเดลอยและ DX ดูก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ขนาดนี้ก็แน่นอนว่า DX จะใหญ่ที่สุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็น SMP เล็กที่สุดก็จะเป็นโมเดลอยนะครับ ในเรื่องของทรงเนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่า SMP กับ DX เนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกับในอนิเมะมากกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของสีทองเนี่ยก็ตามที่เห็นเลยนะครับว่า DX เนี่ยจะลงสีทองมาได้สวยมากที่สุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็น SMP แล้วแย่สุดก็จะเป็นโมเดลอยนะครับที่เป็นเทียนไปเลย ส่วน option part ที่ให้มานะครับก็จะมีมือเหยียดนิ้วตรง 1 คู่ มือจับอาวุธ 1 คู่ มือเหยียดนิ้วตรงสำหรับติด Effect Part Gridknight Circular 1 คู่ Effect Part Gridknight Circular Effect Part Kaiser Knight Circular เทียบกับ Gridknight Circular ก็จะใหญ่กว่าประมาณนี้นะฮะ Effect Part ผ้าคลุมของ Kaiser Gridknight 1 คู่ และพวกนี้ก็จะเป็น part สำหรับเอาไว้ใช้รวมร่าง Gridknight กับ Dynazenon ให้กลายเป็น Kaiser Gridknight นะครับ ลองมา pose ท่ายืนกอดอกดูก็จะได้แบบนี้นะครับ Gridknight นี่ยังไงก็ต้องคู่กับท่านี้จริงๆนะครับ ซึ่งตัว SMP นี่ด้วยจุดขยับช่วงหัวไหล่ที่เขาทำมาเป็น butterfly นะครับ ก็จะสามารถเอามา pose ท่ากอดอกได้แบบนี้เลยนะฮะ กริดโดไนโตซาคุระ ลองให้ pose ตอนที่กำลังใช้ท่า Gridknight Circular ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ผมค่อนข้างดีใจมากเลยนะครับที่ SMP เขาให้ Effect Part มาด้วยเนี่ยทำให้สามารถมา pose ท่านี้ได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับกริดโดไนโตสตอร์มลองมา pose ท่าตอนที่ใช้ Gridknight Storm ดูก็จะได้แบบนี้นะครับ แอบเสียดายเหมือนกันนะครับที่เขาไม่ได้ให้ Effect Part Gridknight Storm มา ไม่อย่างนั้นก็จะทำท่านี้ได้สมบูรณ์มากขึ้นไปอีกนะครับ ถัดไปก็จะเป็นกิมมิคการแปลงร่าง Dyna Soldier ให้กลายเป็น Dynamic Cannon ให้ Gridknight ถือนะครับ วิธีการแปลงร่างเนี่ยก็จะเหมือนกับตอนที่เป็น Dyna Rex เกือบทุกอย่างเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้ติดขาทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน แล้วก็หุบกรงเล็บลงมาทั้งสองข้าง ให้ได้แบบนี้ จากนั้นก็หมุน part เกราะหัวเข่าให้มาที่ด้านนี้ แล้วก็ถอดช่วงลำตัวของ Dyna Soldier ออกมาแบบนี้ ถอดหัวของ Dyna Soldier ออกมาก่อน แล้วก็ดันส่วน part เกราะหน้าอกลงไป จากนั้นก็กางหัวของ Dyna Rex ออกมาแบบนี้ แล้วก็ให้ดัน part นี้ออกมาแบบนี้ จากนั้นมาที่หัวของ Dyna Soldier ให้พับเข่าลงไปแบบนี้ แล้วก็เอาส่วนหัวของ Dyna Soldier มาเก็บไว้ที่คอของ Dyna Rex พอได้แบบนี้แล้วก็นำกลับไปต่อที่ลำตัวของ Dyna Soldier จากนั้นพับหางของ Dyna Soldier ให้ตั้งฉากลงมาแบบนี้ แล้วก็พับตรงส่วนต้นแขนให้ลงมาแบบนี้ แล้วก็หมุนแขนของ Dyna Soldier ให้มาอยู่ที่ทิศนี้ แล้วก็จับให้งอแขนนิดนึง อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ พับแขนลงมา หมุนช่วงต้นแขน แล้วก็งอแขนให้ได้ประมาณนี้ จากนั้นก็นำมือจับอาวุธของ Gridknight มาจับไว้ที่หาง แล้วก็นำมาต่อที่ข้อมือของ Gridknight Dynamic Cannon เท่านี้ก็จะได้เป็น Dynamic Cannon ไว้ให้ Gridknight ถือแล้วนะครับ สเกลเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันในอนิเมะนะครับ เพราะถ้าเกิดเทียบกับตัว Gridknight เนี่ย Dynamic Cannon มันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะฮะ แต่เขาก็ทำมาให้ทำกิมมิคนี้ได้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ซึ่งตัว Gridknight เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าจัด balance ดีๆก็สามารถถือ Dynamic Cannon ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ฐานค้ำเลยนะครับ Dynamic Fire ด้วยกิมมิคอ้าปากของหัว Dyna Rex นะครับ ก็ทำให้เอามา pose เป็นตอนที่กำลังยิงปืนใหญ่ออกไปได้แบบนี้ พอเห็นแบบนี้เราก็ยิ่งอยากให้มี effect part ไฟที่พ่นออกไปจากปากมากขึ้นไปอีกนะครับ ลองมา pose เหมือนกับกำลังบินอยู่ก็จะได้แบบนี้นะครับ ด้วยจุดขยับช่วงคอของ SMP เนี่ยทำให้สามารถ pose ท่าบินออกมาได้ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า DX และ Moderoid เยอะเลยนะครับ ตอนเล่น2ลายนั้นผมก็แอบรู้สึกขัดใจเหมือนกันที่คอขยับไม่ได้นะครับ พอมา SMP นี่ก็ทำให้ขยับได้แล้วนะฮะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นกิมมิคการแปลงร่างโกเบิร์นให้กลายเป็นโหมดโล่นะครับ ขั้นแรกนะครับให้ถอดส่วนหัวของโกเบิร์นออกมาก่อนนะครับ จอยที่เชื่อมต่อระหว่างส่วนหัวกับส่วนตัวเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดึงออกมาแบบนี้ จากนั้นตรงส่วนต้นขานี่ก็จะเป็นบานพับนะครับ ให้กางออกไปทั้งสองข้างแบบนี้ แล้วก็ให้พลิกไปดูที่ด้านหลัง ให้หมุนต้นขาของโกเบิร์นลงมาแบบนี้ แล้วก็หมุนกรงเล็บให้ขึ้นไปแบบนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับให้พับจอย2จอยตรงนี้ลงไปแบบนี้ แล้วก็กางจอยตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ให้ Gridknight ถือนะครับ แล้วก็พับตรงส่วนปลายหางขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นก็พับปีกลงไปแบบนี้ทั้งสองข้าง พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้ยกตรงส่วนจอยที่เชื่อมต่อระหว่างคอกับลำตัวขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ให้มาที่ส่วนหัวของโกเบิร์นนะครับ ให้หมุนช่วงต้นคอลงมาแบบนี้ ให้ล็อกตรงคางของโกเบิร์นมาล็อกกับตรงส่วนหมวกเกราะของไคเซอร์กริดไนท์แบบนี้ แล้วก็ยกเข่าของหมวกเกราะขึ้นแบบนี้ แล้วก็นำส่วนหัวไปต่อกับลำตัวโดยหันหน้าของโกเบิร์นมาด้านหลังแบบนี้ และสุดท้ายก็ให้นำมาต่อที่มือของกริดไนท์ แบบนี้ เท่านี้โกเบิร์นก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดโล่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ถือว่าออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ กิมมิคของการแปลงร่างเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเลย ผมรู้สึกค่อนข้างชอบมากกว่าโมเดลรอยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแข็งแรงกว่าเยอะเลยนะฮะ ถัดไปก็จะเป็นกิมมิคการรวมร่างระหว่างโกเบิร์นกับกริดไนท์ให้กลายเป็นกริดเบิร์นไนท์นะฮะ ขั้นแรกก็ให้ถอดส่วนหัวของโกเบิร์นออกมาจากลำตัวก่อนเหมือนกับตอนที่เป็นโล่เลยนะฮะ จากนั้นก็กางขาของโกเบิร์นทั้งสองข้าง แล้วก็หุบช่วงขาลงเหมือนกับตอนที่เป็นโล่เลย แล้วก็ให้ดันส่วนที่เป็นจอยต่อระหว่างลำตัวกับคอของโกเบิร์นให้ยกขึ้นแบบนี้ แล้วก็มาที่ part หัวของโกเบิร์นที่ถอดออกมาเมื่อกี้นะครับ ให้ยกตรงส่วนหมวกเกราะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็หมุนหัวโกเบิร์นตั้งแต่ช่วงต้นคอไปข้างหลังแบบนี้ จากนั้นก็นำมาติดกลับไปที่ลำตัว แล้วก็ให้ใช้จอยตรงนี้มาติดเข้าไปที่หลังของกริดไนท์ โคยโกลโดบานเท่านี้ก็จะรวมร่างเป็นกริดเบิร์นไนท์เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่ติดปีกไปข้างหลังเนี่ยก็ช่วยเพิ่มความเท่ขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็โพสต์เอาไว้เป็นท่าตอนที่เปิดตัวร่างนี้ครั้งแรกในตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะฮะ ค่อนข้างจะออกมาดูดีเลยนะครับ และถัดไปนะครับก็จะเป็นกิมมิคหลักของ SMP เซตนี้นั่นก็คือการรวมร่างกริดไนท์โกเบิร์นและไดนาเซนอนให้กลายเป็นไคเซอร์กริดไนท์นั่นเองนะครับ今こそ仙人の力合わせる時だはいมาเริ่มเตรียมการรวมร่างจากกริดไนท์นะครับ ให้ถอดส่วนแขนตั้งแต่ช่วงต้นแขนออกมาแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ถอดส่วนขาทั้งสองข้างออกมา ให้เหลือแต่ช่วงหัวลำตัวแล้วก็เกราะไหล่พอได้แบบนี้แล้วก็ให้ยกเกราะไหล่ขึ้นทั้งสองข้างแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็เอา part นี้นะครับมาติดเข้าไปที่ด้านหลังให้ลงล็อกแบบนี้ แล้วก็ส่วนขาที่ถอดออกมาเมื่อกี้มาเสียบเข้าไปที่จอยตรงนี้ แล้วก็งอขึ้นแบบนี้ อีกข้างก็เอาขามาเสียบเข้าไปเหมือนกันแบบนี้ แล้วก็งอขาขึ้น เท่านี้ก็จะเตรียมการรวมร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาที่ไดนาเซนอนนะครับ ก็ให้แยกแต่ละส่วนออกมา ถอดแขนออก ถอดลำตัวกับช่วงล่างออก ถอดไดนาวิงออกจากไดนาโซเจอร์ แล้วก็ถอดหมวกเกราะ จากนั้นก็ให้นำส่วนของกริดไนท์เตรียมการรวมร่างเรียบร้อยแล้วมาต่อเข้าไปกับปีกของไดนาวิงแบบนี้ แล้วก็ให้พับปีกเข้าหาลำตัวเพื่อให้ล็อกกับอีกฝั่งแบบนี้พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้นำท่อนบนที่ได้นี่มาต่อเข้ากับส่วนขาของไดนาไดเวอร์เสียบลงไป ให้ลงล็อกแบบนี้ จากนั้นในส่วนของ Dyna Striker ที่ถอดออกมานะฮะให้เปิดฝาออกแล้วก็เอาแขนของ Dyna Soldier ออกมา จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเอาแขนของกริดไนท์ที่ถอดออกมาตอนแรกมาใส่เข้าไปแทน แบบนี้ ซึ่งในส่วนแขนขวานี่นะครับให้ถอดมือของกริดไนท์ออก แล้วก็ปิดฝาคืนแบบนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เปิดฝาออกมา เอาแขนของ Dyna Soldier ออก เปลี่ยนมาเป็นแขนของกริดไนท์ที่ถอดออกมาตอนแรก แล้วก็ปิดฝาคืน แล้วก็นำส่วนแขนที่ได้มาต่อลงไปที่ลำตัวทั้งสองข้างแบบนี้ จากนั้นให้มาในส่วนของ Dyna Soldier นะครับ ให้ติดแขนที่ถอดออกมากลับเข้าไปก่อนทั้งสองข้าง แล้วก็กางขาทั้งสองข้างลงมาให้เหยียดตรงแบบนี้ จากนั้นก็หมุนแขนให้กลับมาตำแหน่งเดิม ทั้งสองข้าง เก็บหน้าของไดนาเซนอนลงไป แล้วก็ถอดช่วงลำตัวของไดนาโซเจอร์ออกมาแบบนี้ จากนั้นก็ถอดหัวไดนาโซเจอร์ออก แล้วก็กางหัวของไดนาเร็กซ์ออกมาแบบนี้ แล้วดัน part สีแดงที่อยู่ข้างในนี่ออกมาอย่างนี้ แล้วก็นำกลับมาต่อที่ช่วงลำตัว ส่วนหัวของไดนาโซเจอร์ก็พับเข่าลง แล้วก็เอามาเก็บไว้ที่ช่วงคอของไดนาเร็กซ์แบบนี้ แล้วก็หมุนส่วนเกราะหัวเข่าให้ไปที่มุมนี้แทนแบบนี้ จากนั้นก็เอาหมวกเกราะของไดนาเซนอนมาติดไว้ตรงนี้ ให้ได้แบบนี้ จากนั้นก็ให้ใช้ part เสริมนี่ติดเข้าไปที่จอยทั้งสองข้างตรงนี้ จากนั้นก็นำมาต่อที่หัวไหล่ด้านขวา ซึ่งจอยที่ใช้ประกอบเนี่ยก็จะเป็นส่วนข้อมือด้านขวาของกริดไนท์ที่เอาออกตอนแรกนะฮะ จากนั้นก็ให้มาที่โกเบิร์นนะครับ ให้ถอดส่วนหมวกเกราะกับหัวของโกเบิร์นออกมาก่อน แล้วก็พับจอยตรงนี้ลงไปทั้งสองข้าง แล้วก็กางจอยตรงกลางนี่ขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นก็อ้าขาของโกเบิร์นทั้งสองข้างออก แล้วก็พับให้เข้ารูป แล้วก็พับปลายหางขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ให้นำมาติดที่ส่วนหน้าอกที่เป็นไดนาวิงลงไปแบบนี้ และส่วนหมวกเกราะที่ถอดออกมาก็ให้พับหัวของโกเบิร์นมาให้ลงล็อกตรงนี้ แล้วก็ยกเขาขึ้น สุดท้ายก็นำหมวกเกราะที่ได้มาสวมที่หัวของกริดไนท์ จากนั้นให้มาที่ด้านหลังนะครับ แล้วก็กางปีก ทั้งสองข้างออกมา แล้วก็นำ effect part ผ้าคลุมมาใส่เข้าไปในร่องของปีกที่กางออกมา แล้วก็กดให้จอยตรงมุมนี่ลงล็อก แบบนี้ แล้วก็ติดเอฟเฟกต์ผ้าคลุมไปกับปีกอีกข้างเหมือนกัน สไลด์เข้าไปให้ลงล็อก แบบนี้
超合体竜王カイセルグリッドナイト。
เท่านี้ก็จะรวมร่างเป็นไคเซอร์กริดไนท์เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ โดยรวมนี่ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากเลยนะครับ ทั้งลูกเล่นการรวมร่าง และความแข็งแรงหลังจากที่รวมร่างเสร็จ ซึ่งในร่างไคเซอร์กริดไนท์ทั้งลาย DX แล้วก็โมเดลรอยเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของ Dynamic Cannon ที่อยู่ที่ไหล่ขวานะครับ คือทั้งสองลายนั้นเนี่ยพอติด Dynamic Cannon ไปที่ไหล่ขวาแล้วจะไม่สามารถยกแขนข้างขวาได้นะครับ แต่ว่า SMP เนี่ยเขาแก้ bug ด้วยการให้มาเป็น part เสริมแบบนี้เลยนะครับ ก็เลยจะทำให้ส่วนของ Dynamic Cannon เนี่ยสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ เพื่อที่จะหลบหัวไหล่เวลาที่ยกแขนขึ้น ก็จะไม่ติดส่วนหัวแบบนี้นะฮะ รวมทั้งพอเขาทำมาเป็น part พิเศษที่แยกมาแบบนี้ก็ยิ่งทำให้จุดเชื่อมต่อตรงนี้มันแข็งแรงมากขึ้น เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับไคเซอร์กริดไนท์เนี่ยก็สูงพอๆกับไดนาเซนอนนะครับ เพราะว่าก็แค่เปลี่ยนช่วงลำตัวจากไดนาโซเจอร์มาเป็นกริดไนท์นะฮะกันดั้มก็จะตัวสูงอยู่ที่ประมาณต้นขาของไคเซอร์กริดไนท์นะครับ
カイセルナイトダブルストーム。
อันนี้ก็โพสต์ไว้เป็นตอนที่ใช้ท่าไคเซอร์กริดไนท์ Double Storm นะครับ ซึ่งจุดที่ผมค่อนข้างจะประทับใจเลยนะครับ ก็คือจุดขยับช่วงข้อศอกที่สามารถงอขึ้นมาตั้งฉากได้แบบนี้นะฮะก็จะทำให้สามารถโพสท่านี้ออกมาได้ใกล้เคียงกับในอนิเมะมากขึ้นไปอีกนะครับ
カイセルナイトサークラー。
อันนี้ก็โพสต์ไว้เป็นตอนที่ใช้ท่าไคเซอร์ไนท์ Circular นะครับ ซึ่ง SMP เนี่ยนะครับเป็นลายเดียวเลยนะฮะที่ให้ effect part ไคเซอร์ไนท์ Circular มานะฮะทั้ง DX แล้วก็โมเดลรอยเนี่ยไม่มีลายไหนให้มาเลยนะครับ เพราะฉะนั้น SMP เนี่ยก็จะเป็นลายเดียวที่สามารถทำท่านี้ออกมาได้สมบูรณ์แบบใกล้เคียงกับในอนิเมะมากที่สุดนะฮะ
レックスグリッド。
ファイヤー
อันนี้ก็โพสต์เอาไว้เป็นท่าตอนที่กำลังยิงลำแสงออกจากปากกระบอกปืน Dynamic Cannon ก็จะได้แบบนี้นะครับ ซึ่ง SMP เนี่ยเป็นลายเดียวเลยนะครับ ที่สามารถเอาแขนไขว้มาข้างหน้าเหมือนกับว่ากำลังกอดอกได้แบบนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กอดอกจริงๆนะครับ แต่ว่าทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะ ถัดไปก็จะเป็นกิมมิคการนำกริดเบิร์นไนท์ไปยืนบนหลังของ Dyna Rex นะฮะ ก่อนที่จะติดโกเบิร์นเข้าไปที่หลังของกริดไนท์นะครับ ก็ให้นำ part ขาตั้งที่เขาให้มานี่มาติดไว้ที่เดือยตรงนี้ แล้วก็ค่อยเอาไปติดไว้ที่หลังของกริดไนท์เหมือนตอนรวมร่างปกตินะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เอา part ฐานนี่มาติดเข้าไปที่ไดนาวิงให้ลงล็อกแบบนี้ เท่านี้ก็จะเอากริดไนท์ขึ้นไปยืนบนหลังของไดนาเร็กซ์ได้แบบนี้เหมือนกับในอนิเมะแล้วนะฮะ เท่มากเลยนะครับ ฐานที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเขย่าก็ไม่ร่วงนะฮะ
必勝灼熱大火炎バーニンググリッドレックスロー
อันนี้ก็โพสต์ไว้เป็นตอนที่ใช้ท่าไม้ตายประสานกันในตอนสุดท้ายนะครับ ซึ่ง SMP ก็สามารถโพสท่านี้ออกมาได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ SMP Gridknight และ Goldburn เซตนี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ไม่ได้รู้สึกชอบหรือว่าว้าวมากนะ เพราะว่าลูกเล่นส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ไปอยู่ที่ Dynazenon หมดแล้วนะครับ ตัว Gridknight กับ Goldburn นี่เหมือนกับว่ามาเป็น DLC เฉยๆ แต่ก็ถือว่าเขาก็ทำออกมาได้มีกิมมิคที่ครบตามในอนิเมะนะครับ แล้วก็พวก option part ที่ให้มาเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะครบเลยนะครับ โดยเฉพาะ Effect Part Kaiser Gridknight Circular เนี่ยผมชอบมากเพราะว่าลายอื่นไม่มีลายไหนให้มาเลยนะฮะยังไงถ้าเกิดว่าอยากได้ครบๆตามในอนิเมะก็ต้องจัดเซตนี้ด้วยจริงๆนะฮะสำหรับคะแนนนะผมจะขอให้ไปที่ 7 เต็ม 10 ครับ ส่วนที่หักไปนะครับจะเป็นจุดที่สติกเกอร์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็สีทองของโกเบิร์นมันดูไม่ค่อยทองเท่าไหร่นะฮะ รวมทั้งสเกลของตัวกริดไนท์เนี่ยมันจะดูแปลกๆนะครับ จะดูตัวตันๆ หัวโตๆนะฮะถ้าเกิดว่าทำออกมาได้สมส่วนกว่านี้ก็น่าจะดีนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเก็บครบ หรือว่าต้องรวมเป็นร่างไคเซอร์กริดไนท์เพราะว่า SMP นี่เก็บแค่ไดนาเซนอนก็ได้นะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ SMP Gridknight และ Goldburn เซตนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับซีรีส์ Dynazenon หรือว่าซีรีส์ Gridman หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าชอบมากๆเนี่ยก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ